โอเคครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์โอเค สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำจะมารีวิวนะครับ รีวิว จาก กล้อง Canon นะครับ กล้อง Canon ซึ่ง มาจาก ว่าที่ได้สั่งมาจาก ที่เขาคนหนึ่งนะฮะที่เขาคนหนึ่งจาก เพจ จากระยองพี่เขาเดี๋ยวผมตั้งลิงก์บนข้างล่างนะฮะ คือว่า ถ้าใครอยากจะได้กล้องก็ รีบได้มาทักทายทักเช็คให้เพื่อนเขาให้เครดิตว่า เขาเนี่ย ได้ทำการ ยังไงฮะ เราให้เครดิตกับเขาเลยนะฮะ คือว่ายังไงยังไงล่ะเราต้อง จาก เป็น คือว่าพูดง่ายๆก็คือว่า ต้องหา ไอ้ผู้ขายที่ ยอดเยี่ยมแล้วก็ ส่งจริงยังไงเรามาชมกันเลยนะ วันนี้ก็ไม่ใช่จะมาอวดนะคือว่า เราเป็นผู้ที่ต้นทุนน้อยนะต้นทุนน้อย ทีนี้เราก็ ต้อง ตั้งจิตสำนึกว่า เราเปรียบเสมือนปลวกนะฮะ เปรียบเสมือนปลวก จากเล็กแล้วก็ไปหาใหญ่นะ จากเล็กไปหาใหญ่ แล้ววันนี้ปอจิ ผมเนี่ย พวก ไม่ได้พูดภาษาถิ่นนะไม่ได้พูดภาษามายูก็พูดภาษาไทยอ่ะทีนี้ทีเดียวจบเลยนะ ทีเดียวจบเลยมาดูกันเลยว่าเรา โอเคฮะเราเปิดกล่องฮะ เปิดกล่องกันเลย ว่ารูปร่างมันยังเป็นยังไงฮะ ก็ฟังเพลงไปชิวๆด้วยนะฮะ เผื่อจะได้เราเป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะ ก็อยากให้ แฟนๆทุกคนเนี่ย รักษาตัวด้วยนะรักษาตัว พ้นโรคร้ายไข้เจ็บนะ โรคร้ายไข้เจ็บก็พอแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์แล้วนะ อยากจะให้ทุกคนมีพลังเข้มแข็ง มีพลัง ที่ดีๆนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็คือ body นะฮะ body นี่คือเพจวาจี้นะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็มาช่วยๆกันกดติดตามนะครับ ว้าว นี่เลยครับ นี่เลยฮะ นี่คือรหัสของ body นะ EOS 600D นะ เป็น quality ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่แต่เราสามารถที่จะ ก็ยังใช้ได้นะ รุ่นนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เป็น โอเค เป็นหน้าจอที่สามารถ พับออกหมุนได้ ตามที่เราต้องการไม่ว่าเราจะอยู่ใน โดยเราไม่ต้องไป เอนตัวอะไรนะฮะ เป็นรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะฮะ สามารถเชื่อมต่อด้วยใช้หลาย port นะ ซึ่งมี port อยู่ หลาย port อยู่ด้วยกัน เราสามารถ ก็ไม่แพ้ใครอยู่ดีนะฮะ โอเค ก็มีอยู่ ก็มาดูว่ามีอยู่อะไรบ้างนะอยู่ข้างใน ก็สั่งมาจากมือสองเลยฮะ ถ้ามือหนึ่งนี่ค่อนข้างเรียงแรงเลยนะฮะราคานี้ มัน ไม่แพ้ใครเลยนะ นี่ก็คือสายคอนะสายคอ คนอย่างเรา ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะ โดยไม่ต้องไปสั่งซื้อของใหม่ๆซึ่งเราสามารถ ใช้ที่เหลือจากเพื่อนๆเขาพอ นี่คือ
香脆榛子、幼滑朱古力、黃心觀
โอเค
金沙。
ก็ตามที่